ถ้าเอ็กซเรย์เข้าไปในพรรคก้าวไกล เปรียบเทียบกับพรรคเพื่อไทย แนวนโยบายและบุคคลในพรรคก้าวไกลนั้นเนี่ยบางคนมองว่าดีกว่าไม่ได้ด้อยกว่าพรรคเพื่อไทยเลย แล้วยุบแล้วทำยังไง ถามกัน คำตอบที่เราได้ ง่ายที่สุดครับ ยุบเพื่อไทยเราก็ไปเลือกก้าวไกลไง เป็นคำตอบที่ง่ายที่สุดหากเพื่อไทยไม่มีในสนามเลือกตั้งหรือเพื่อไทยดูแล้วจะไม่ชนะก็แลนสไลด์ไปเลือกก้าวไกลหลายคนก็ให้ เหตุผล ว่า ถ้าเอ็กซเรย์เข้าไปในพรรคก้าวไกลเปรียบเทียบกับพรรคเพื่อไทย แนวนโยบาย และบุคคล ในพรรคก้าวไกลนั้นเนี่ย บางคนมองว่า ดีกว่า และบางคนก็บอกว่า ไม่ได้ด้อยกว่าพรรคเพื่อไทยเลย ซึ่งเขาก็เอามาเปรียบเทียบกัน ในวงสนทนา ในวงสนทนาเขาก็เอามาเปรียบเทียบกันว่าเอา้าดูอย่างแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั่นคืออุ๊งอิ๊งจากเพื่อไทยพิธาจากก้าวไกลนี่เอาแค่สองคนนี้มาประกบกันเนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยดีกว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารแบบเทียบไม่ติดเลยพิธาลิ้มเจริญรัตน์เข้ามากอบกู้ธุรกิจ ของตนเองจากที่บิดาเคยทำและบิดาทำไปแล้วเนี่ยบิดาต้องเสียชีวิตไปก่อนเนี่ยธุรกิจก็ทรุด ตัวเองก็มาทำตั้งแต่เด็กๆจากธุรกิจที่กำลัง จะเข้าสู่ขบวนการล้มละลายกลายเป็นธุรกิจพันล้านมาเท่าทุกวันนี้ ก็แสดงว่าต้องมีฝีมือนี่ครับเพราะทำ ธุรกิจ เขาเรียกว่ากอบกู้ธุรกิจของ ครอบครัวตัวเองที่กำลังอยู่ในขั้นตอนจะล้มละลายแล้วกลายเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นพันล้านอย่างปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องมีฝีมือ ผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าแกมีฝีมือจริง มาฟังการเสนอความคิดความอ่านในการเปลี่ยนแปลงประเทศ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างพิธาลิ้มเจริญรัตน์ กับแพทองธารชินวัตรเนี่ย ผมนะ ว่าพิธาเนี่ยเหนือกว่าการแสดงความคิดเห็นความคิดความอ่านและมองปัญหาประเทศ นี่เหนือกว่าแน่นอนถ้าพูดถึงการสื่อสารภาษาที่สองก็ต้องยอมรับครับว่า ภาษาที่สองของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือภาษาอังกฤษนั่นเนี่ยมันเหนือเหนือกว่าคุณอุ๊งอิ๊งแบบเทียบไม่ติดเลย พูดง่ายๆก็คือ ถ้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้สร้างความอับอายขายขี้หน้า หากมีโอกาสได้ไปต่างประเทศไปงานประชุมระดับนานาชาติเนี่ยพิธาคงไม่ทำให้คนไทยอับอายขายขี้หน้าเหมือนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำแน่นอน นี่คุณสมบัติของ ตัวคนที่จะเป็นนายกนะ ถ้าเราวางใจเป็นกลางนะครับ วางใจเป็นกลางเปรียบเทียบผมว่าพิธานี่เหนือกว่าอุ๊งอิ๊งแบบ หลายขุมเทียบกันไม่ติด แล้วมาดูทีมงานของพรรค ทั้งสองคนนะครับทั้งสองพรรค ทีมงานของเพื่อไทยทีมงานของ ก้าวไกลนี่ผมว่าก็ สูสีนะ มาดู ทีมเศรษฐกิจ ของ เพื่อไทยนี่ยังไม่ชัดเจนนะเพิ่งเปิดตัว คุณ อะไร เพิ่งเปิดตัวคุณเศรษฐาทวีสินคุณแสนสิริจำแต่ชื่อหมู่บ้านแกได้ หากคุณแสนสิริคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจซึ่งเราก็ยังไม่เห็นว่าแนวความคิดในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของคุณเศรษฐานี่เป็นอย่างไรนี่ยังไม่เห็นครับเพราะว่าแกก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้มากนัก แต่ถ้าไปดูเรื่อง ทีมเศรษฐกิจ ของพรรคก้าวไกลนี่ ซึ่งวันนี้มีหลายคนนะครับที่เป็นทีมเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคเองพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ทำหน้าที่รองหัวหน้าพรรคสิริกัญญาตันสกุลหรือคุณพิจารณ์เนี่ยหรือแม้กระทั่งคุณวิโรจน์ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในแวดวง ธุรกิจอย่างคุณวิโรจน์นี่แกเป็นพูดง่ายๆก็คือ เป็นคนที่อยู่ในบริษัทซึ่งประสบความสำเร็จมาแล้วจนออกมาเล่นการเมืองเนี่ยก็มีความสามารถเขาเหล่านี้นี่เขาฉายภาพ ธุรกิจ ตั้งแต่เรื่องระดับ micro economic ไปจนถึงเรื่องภาพรวมก็คือ macro economic เศรษฐกิจระดับเล็กที่สุด ไปถึงเศรษฐกิจ ภาพใหญ่ที่สุด นี่ผมว่า ทีมของก้าวไกลนี่เหนือกว่านะครับ เพราะเรายังไม่เห็นนโยบายที่มันสอดรับกัน ของพรรคเพื่อไทย ซึ่งเราเห็นแล้ว นโยบายที่มันสอดรับเป็นขั้นเป็นตอนของพรรคก้าวไกลสอดรับกับระบบ micro economic สอดรับกับระบบ macro economic ของ ก้าวไกลเนี่ยเขามี ซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเพื่อไทยความเป็นธรรมเพื่อไทยเขาบอกว่าเขายังไม่แถลง เขารอ ให้มีการ ยุบ สภาก่อนถึงจะแถลง ดังนั้นนโยบายของเพื่อไทยตอนนี้ก็คือยังขายภาพ ในอนาคตก็คืออีกห้าปี ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงจะได้ค่าแรงหกร้อย สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนี่ปริญญาตรีถึงจะได้ สองหมื่นห้าพัน มันอีกห้าปีนะครับแต่เมื่อมาดูนโยบายของก้าวไกลแล้วนี่ ไล่ตั้งแต่นโยบายเรื่องสวัสดิการไล่ตั้งแต่เรื่องนโยบายเรื่องค่าแรงค่าแรงนี่เพื่อไทยเขาบอกอีกห้าปีได้หกร้อย แต่ก้าวไกลบอกว่าปีนี้ล่ะจะขึ้นเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาท นี่มันความชัดเจนต่างกันครับ ทั้งนโยบายการเปลี่ยนโครงสร้างประเทศเนี่ย ก้าวไกลเขาก็ชัดเจนกว่าครับทั้งเรื่องเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นนายกจังหวัดเรื่องของการจัดสรรที่ดินเนี่ยก้าวไกลก็มีแต่เพื่อไทยยังยังอยู่ยังไม่บอก ก็ไม่รู้ว่าเก็บไว้ทำไมนโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหารอย่างนี้ปฏิรูปกองทัพอย่างนี้โดยสรุปกันแล้วนี่ผมยังบอกกับท่านทั้งหลายว่า อย่าเพิ่งไปวิตกครับ ถ้าเราไม่มีพรรคเพื่อไทยในสนามเลือกตั้ง เราก็ไปเลือกก้าวไกลสิครับ ผมว่าก็ไม่ด้อยไปหรอก เพราะก้าวไกลเนี่ย ดูจาก องค์รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ไม่ทำให้ประเทศเสียหาย ขนาดเขาเป็นฝ่ายค้านนะครับ ขนาดเขาเป็นฝ่ายค้านเนี่ย เขาเนี่ย ยังมีความสามารถในการที่จะ ทำงานปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ แต่หากเขาเป็นรัฐบาลล่ะ ถ้าเขาเป็นรัฐบาลนะครับ นี่ผมมั่นใจนะ ว่าพรรคก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลที่ดี จะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังเพราะคนเหล่านี้เขามา ด้วย ภาระ ที่สำคัญที่สุดก็คือความคาดหวังของพี่น้องประชาชนที่ต้องการความเปลี่ยนแปลง นี่ต้องให้กำลังใจกันนะครับเพราะวันนี้เนี่ยผมค่อนข้างเชื่อ ค่อนข้างเชื่อว่า เราจะไม่มีโอกาสได้เลือกพรรคเพื่อไทย หรือ หากเราได้มีโอกาส เลือกพรรคเพื่อไทย ก็จะเป็นพรรคเพื่อไทยในสภาพที่ ถูกทำลายอย่างหนัก แทบไม่เห็นความหวังเลย ก็เรื่อง มันลันไปแล้ว เรื่องมันเดินเข้าไปสู่ขบวนการในการยุบพรรคแล้วดังนั้นหากไม่มีเพื่อไทยหรือมีเพื่อไทยในสภาพที่ย่ำแย่เนี่ยเราก็ยังมีพรรคก้าวไกลให้เราพิจารณาในการเลือก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราไม่ต้องการให้ประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป หลังการเลือกตั้ง นี่คือสิ่งที่ อยากจะบอกกับ ท่านทั้งหลายว่าไม่ต้องห่วงครับ ปล่อยเลย คือไอ้ศาลรัฐธรรมนูญ ผมก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ศาลยุติธรรม เป็นศาลการเมืองเขาก็ตัดสินไปแบบการเมืองแล้วครับ ดังนั้นเมื่อ ตอนนี้เข้าสู่ ขั้นไต่สวนความผิด ไต่สวนความผิดนะครับว่าความผิดมีแล้ว ผิดแล้วแต่ผิดจะถึงขนาด ต้องยุบพรรคหรือไม่ เขากำลังไต่สวนอยู่ ในเดือนนี้ครับ ที่ผมได้ยินมานี่แว่วๆว่าเขาจะมีข้อสรุป ถ้าผิดเขาก็ต้องส่งไปให้คณะกรรมการกกตชุดใหญ่เพื่อลงมติส่งศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรค